มันเป็นจังหวะวันหยุดพอดีไปเลยไปหาที่ห้องสอบประวัติเลยเสร็จปุ๊บผมก็ไม่ฟังเสียงแล้วเปเข้าไปเลยปั้งเข้าหน้าเลยผมเตะเตะเลยครับเตะ
เตะเข้าหน้าเลย
ช้อนหน้าเลยช้อนหน้าแกงนะว่าตามภาษาเรานะ
อืม ครับ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ฝากกดติดตามเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องราวการอัปเดตทางช่องเรานะฮะกดลิงก์ไปที่ใต้คลิปนี้เลยครับขอบคุณครับ
ฉันก็เป็นแค่คนเล่าเรื่องราวเรื่องของคนที่เคยอยู่ข้างใน ประสบการณ์ชีวิตที่เคยผิดพลั้งพลาดไปในวันก่อน ไม่เคยคิดให้ใครลองทำตามแค่อยากให้มันเป็นอุทาหรณ์
รู้สึกไม่ปลอดภัยเพราะยังไงแก้แน่ละ
ครับ อ่าฮะ
เขาก็กลัวของเขาอะนะ
อืม
อ่า
คือคนที่อยู่ข้างล่างก็กลัวว่าเหตุการณ์ครั้งนี้จะมาลงกับพวกเขา
ใช
ก็เลยไม่คิดว่าตัวเองไม่ปลอดภัยแน่ขอขึ้นมาขัง
่ ใช่ ใช่ทุกๆวันนี่เหมือนกับว่าผมก็จะให้คนดูตลอดดูทุกเช้าทุกเย็นก็คือยืนอยู่ในห้องนั่นแหละคอยสังเกตการปฏิกิริยาของแต่ละวันมันเป็นยังไง
ครับ
บ้านผมนี่จะพูดไปก็เหมือนกับโดนตัดเลยนะ
ตัดสายเราแบบว่าแบบไม่มีเยื่อใยเลย
ใช่ กูอยู่กำแพงเพชรไม่ได้แล้วว่ะกูต้องย้ายว่ะกูต้องบิดว่ะลงไม่ได้มั่งอะไรมั่งจนผ่านไประยะนึงก็ได้เปิดเปิดออกมานั่งกินข้าวข้างนอกบ้างแล้วแต่แต่ยังไม่ให้ลงมานะ
ขังอย่างเดียว ครับ
จนถึง เหมือนคล้ายๆกับว่าเขาเริ่มแตกกันเองผมยังไม่ทันลงดินเลยนะเขาเริ่มแตกและลูกน้องเขาเองก็เริ่มเริ่มแทงกันเองซึ่งเพื่อนผมอ่ะก็ได้ปล่อยข่าวไปนี่แหละก็เป็นผลได้จริงๆ
อืม อ่า
อ่าเหมือนคล้ายๆตัดกำลังเข้าไปเหตุการณ์เหตุการณ์นั้นอ่ะมันก็เริ่มมีการย้ายหัวโจกๆของแต่ละบ้าน
อืมในการที่เขาตีกันเองเนี่ยนะ
ใช่จนมาถึงเพื่อนผมก็โดนย้ายนะ
อืม
ก่อนที่จะได้เหยียบดิน
เพื่อนเราก็คือพ่อบ้านเราเนี่ยนะที่ที่บอกพ่อบ้านเราเนี่ยนะ
ใช่ ใช่คราวนี้เพื่อนผมไม่อยู่ผมก็ต้องขึ้นแหละโดยที่ว่าผมก็จะถามพวกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเพราะมันก็จะมีคนเก่าที่อยู่อยู่แล้วมันต้องมีหัวเรือมันต้องมีพ่อบ้านก็เรียกประชุมมันเลยเอาโหวตใครโหวตใครโหวตใคร
อืม สุดท้ายแล้วผลออกมาคือ
เป็นผม
ป๋าบอลนะนี่นะเป็นการสืบทอดเอ่อรุ่นสู่รุ่น
ครับเป็นผม ครับ
อ่าต้องบอกว่าจากเป็นเป็นเพื่อนกลายเป็นได้รับตำแหน่งโดยเป็นพ่อบ้าน
อ่าครับ พอมาเป็นยุคผมแต่ณตอนนั้นอ่ะบ้านผมจะโดนตัดทุกอย่างไม่ให้ทำอะไรเลยเงี้ย
ตัดสัมปทานที่เคยได้ก็คือโดนตัดหมด
อ่า ก่อนที่จะลงเนี่ยผมก็เลยส่งสารของแต่ละบ้านก็คือพ่อบ้านที่เหลืออยู่ว่าแต่ผมลงไปเนี่ยผมเรียกคุยหมดเลยนะเขาให้เกียรติผมนะ
อืม
เออกลับพลิกไปอีกตอนนั้นอ่ะบ้านของผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาก็ยังอยู่นะแล้วลงไปนี่คือก็ต้องจำแนกแต่ผมขอย้อนก่อนที่จะลงจำแนกคือเขาจะให้คุมประพฤติอยู่ในแดนนั้นก่อนตอนนั้นลงดินได้แล้วนะแต่แค่อยู่ในแดน
อือฮึ อือฮึดูโดนกักพื้นกักบริเวณอยู่อ่า
ก็ อ่าช่วงกักบริเวณเนี่ยผมก็สานสัมพันธ์ไง
เจอใครก็คุยเจอใครก็คุยเจอใครก็คุยอืม
ใช่ เกิดจากอะไรกลับไปคิดกันดีๆ
อืม อืม
มันก็เหมือนกับว่าจะเอ็นเอียงมาทางผมเหมือนกัน
อืม
พอลงจำแนกเสร็จอะไรเสร็จก็ใช้ชีวิตตามปกติพอเป็นวันหยุดผมก็เลยไปคุยเลย ก็ไปเรียกคุยกันที่แดนห้า แกคิดเห็นยังไงแกคิดเห็นยังไงคิดเห็นยังไงคุยเลย แบบไหนอะไรยังไงเชื่อไหมคุณโค้กเขาไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้เลยนะแล้วแต่เพื่อนเลย แล้วแต่ป๋าเลย เออหรือเขาให้เกียรติผมวะหรือยังไงว่าผมก็ยังเออแล้วตอนเนี้ยก็เหมือนเดิมใช่ไหม
อืม อืม
อ่าเหมือนเดิมก็คือที่แบ่งทำธุรกิจกัน
อ่าสัมปทานที่เคยเป็นอยู่ในตอนแรกๆที่ก่อนจะเกิดเหตุ
อ่า ใช่เสร็จปุ๊บกลับกลายมาเป็นผมบอกแบบนี้อย่างนี้อย่างนี้ไปเลย
อืม
เออเขาฟังผมไปเลย
อืม
แต่ก็ยังแข่งแข่งกับบ้านเขาอยู่แต่ผมก็เปิดใจคุยกับเพื่อนผมนะ
อ่าฮะ
ซึ่งซึ่งที่อยู่บ้านเนี้ยเขาก็แบบไม่ได้คิดอะไรเหมือนรู้ว่าพี่เขาเป็นคนยังไง
อืมทำไม่ถูกต้อง
ใช่
อืม
และในยุคผมนี่ก็จะคือคุยกันหมดมีอะไรมาคุยกันมาแทงข้างหลังเรื่องมาหลอยไม่เอาไม่เอา
อ่า
มาคุยกันมาเปิดใจใส่กัน
อ่าล่ะตอนนี้เป็นยุคของเราเนี่ยตอนนี้เราเหลือโทษเท่าไหร่ละ
ประมาณเหลือประมาณปีสองปีเนี่ยตอนนั้น
อืม
ผมก็คุยเลยเด็กพื้นที่เด็กกำแพงเพชรขอให้รักกันเด็กต่างจังหวัดย้ายมาพฤติการย้ายมาหรือยังไงก็ตามแต่เราต้อนรับเขาเรามีอะไรเราช่วยเหลือเขาเราก็
อย่าเอาคำว่าต่างถิ่นมาเป็น ปรปักษ์
ใช่
เอาคำว่านักโทษด้วยกัน
ใช่
ดูแลซึ่งกันและกันดีกว่าถูกไหม
ใช่ ใช่ใช่
อืม
เราหัวใจเดียวกัน
นี่นะนี่นะนี่คือวิสัยของคนว่าคำว่านักเลงคนว่าจิ๊กโก๋
ครับ
มีความคิดแบบนี้ถือว่าเป็นคนที่ใจกว้างและป๋าบอลก็เป็นคนอย่างนั้น
ครับเนี่ยผมก็เลยต้อนรับทุกๆคนเลยไม่ว่าจะย้ายมาจากจังหวัดไหนก็ตามแต่
รวมทั้งปุ้มเจนเซ่นด้วย
ถูกต้องครับใช่
ถูกไหมฮะอืม
ซึ่งช่วงนั้นนายก็จะมีอะไรให้ผมคอยดูคอยเคลียร์คอยอะไรตลอด
ก็จะเรียกแต่ป๋าบอลอย่างเดียว
ครับนั่นแหละ
ถูกไหมอ่ะแล้วหลังจากนั้นเราควบคุมสถานการณ์อยู่แล้วมันเหมือนในยุคนี้เป็นยุคของป๋าบอลแล้วที่เดินเกมเดินหมากทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่
ครับ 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 ครับ
นักโทษเอ่ยอะไรเอ่ยและสุดท้ายมีเกิดเหตุอะไรฮะหลังสุดท้ายแล้วห้าปีเต็มๆไหมในการอยู่
ใช่ครับ ใช่ครับอยู่เต็มเลยห้าปี
เอาล่ะทีนี้ก็ปล่อย
ใช่ ยังไม่ได้ปล่อยครับเพราะว่าผมมีคดีที่ร่วมกันฆ่านี่แหละครับ
แล้วคดีนี้ป๋าบอลรับหรือสู้หรือยังไงฮะคดี
สู้ครับสู้คดีฆ่าสู้ครับสู้ครับ
สู้แต่ในการสู้แล้วเนี่ยก็ต้องอยู่ในเรือนจำ
ใช่ครับอยู่ในเรือนจำใช่ครับ
ถูกไหมฮะ ในการที่เราจะปล่อยแล้วแต่ไม่ไม่ได้ปล่อยอ่ะ
ก็รู้สึกหดหู่อยู่นะแต่อีกส่วนหนึ่งก็ก็ลองเดี๋ยวเราลองอ้อนแม่ดูวัดใจดูเพราะว่าก็ก็อยู่มานานแล้วเผื่อเขาจะสงสารเราบ้างเขียนจดหมายอ้อนแม่แม่ช่วยประกันผมหน่อยผมเครียดโน่นนี่นั่น
อือฮึ เนี่ยนะในคดีที่ต่อระหว่างคดีที่ต่อเข้ามาเนี่ยเออเขาฟ้องมาจริงแต่เราสู้
ใช่ครับ ใช่ครับสู้ครับ
ซึ่งสามารถที่จะประกันได้ไปสู้ข้างนอก
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ถูกไหม ก็คือว่าได้ได้ยื้อเวลา
ใช่ได้ยื้อเวลา
ถูกไหมอ่า
ครับ
แล้วสุดท้ายแม่ตอบมาว่ายังไงฮะ
ทิ้งทิ้งช่วงไปประมาณเดือนหรือสองเดือนนี่แหละ
อืม
เขาคงไม่ประกันเราแล้วมั้งปล่อยเราแล้ว
อืมเพราะระยะเวลาหนึ่งเดือนแล้วนี่จดหมายที่เขียนไป
อ่า ใช่เดือนกว่าแล้วจดหมายเขียนไปก็ถึงบ้านอยู่แล้วสามวันถึงแล้วแล้วเขาทำไมนิ่งเขาทำไมเงียบเขาทำไมไม่ตอบมาว่ายังไงแบบไหนจนน้องที่ประกันออกไปก่อนหน้านี้แล้วในคู่คดีผมน้องก็โทรไปให้ถามให้เสร็จปุ๊บก็ได้ข่าวกลับมาว่าเขากำลังเดินเรื่องอยู่กูจะได้ออกไงวะกูจะได้ประกันเลยวะก็คิดอยู่
อืม ครับ คือเริ่มคุยกับความคิดตัวเองแล้ว <laughs> เพราะว่าไปคุยใครไม่ได้เพราะกลัวเดี๋ยวหาว่ากูจะทิ้งพวกมึงใช่ไหม
อ่าเริ่มคุยตัวเอง เริ่มถามตัวเอง ใช่ ใช่แต่ตอนนั้นก็คิดแล้วหนึ่งถ้าเขาประกัน หาตังค์แล้วเพื่อที่จะสู้คดีต้องใช้ตังค์แล้วอะไรอะที่ทำเงินไวอะก็เอาตรงๆก็ต่องานละ แบบนี้อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นละ
อืม เอาละเริ่มเดินเกมตั้งแต่ยังไม่ประกันนะอยู่ข้างในนะ
อ่า ใช่ ใช่พวก
คือเอาง่ายๆว่าสายดำอ่ะ
ครับใช่ครับใช่ครับ
ถูกไหมอืม
มาพวกพระมาวันนั้นผมยังไม่รู้นะผมได้ประกันผมมารู้ตอนสักบ่ายมั้งน้องมาตีเยี่ยม
ครับ
เพราะช่วงนั้นนี่มันก็เป็นการตีเยี่ยมปกติพี่เดี๋ยวเรื่องประกันหมดแล้วเรียบร้อยตอนเย็นนี้เราออก
อืม
เอ้าตกใจนะ
ครับ
ผมอึ้งเลยแบบเฮ้ยเหมือนฝันนะแล้วประกันผ่านด้วยได้ด้วยพี่เราออกเลย
โอ้โหผ่านด้วยผมต้องบอกว่าการประกันเนี่ยนะผมว่าถ้าเป็นคดีใหม่ๆที่เราเริ่มเริ่มก่อคดีเนี่ยเป็นเรื่องง่าย
ใช่
แต่เนี่ยคนที่เคยเป็นนชอยู่แล้วกับคดีที่มาก่อข้างในเนี่ย
ครับ
แล้วต้องบอกว่าคดีมันใหญ่นะร่วมกันฆ่านะ
ใช่
สุดท้ายแล้วได้ประกัน
ใช่
ดีใจใหญ่เลย
ดีใจแล้วก็แอบมากระซิบเพื่อนเพื่อนนี่ประกันออกไปก่อนเด้อเพื่อนอยู่ต่อไปก็ดูแลพวกมันให้ดีเด้อ
อืม
ผมก็จะบอกเขาไว้ก่อนที่ผมจะประกันใช่ไหม
ครับอ่ะและสุดท้ายแล้วคนที่ได้รับบทบาทก็คือ
นั่นแหละ ตอนนั้นผมมอบให้กับหนุ่มปากดำ
หนุ่มปากดำ
โดยที่ว่าตีคู่กับก๊อตลิงลมไป
ควบคู่กันไปช่วยกันดูแล
ช่วยดึงกันไปช่วยบอกกันไปช่วยหากันไปใช่
สานต่อเจตนารมณ์ของเราไปในการเป็นพ่อบ้านในการดูแล
สานต่อ ใช่ ใช่ใช่
คนที่เหลืออยู่
ใช่
อ่าละหลังจากนี้ก็ถึงวันปล่อยดีใจเลย
ดีใจครับ
ดีใจไม่พอ
ใช่
กับแผนการที่เราวางไว้ในการที่เราต้องออกมาหาเงิน
ใช่ ใช่ครับ
หาเงินเร็วที่สุดก็ต้องไปมุ่งที่สายดำออกมาเดินแรงเลยไหมฮะ
ใช่ เดินแรงเลยครับ
เป้าหมายที่เราต้องการที่จะได้เงินเนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่
หลักเจ็ดครับหลักเจ็ดครับ
เจ็ดหลักนะ
ครับเจ็ด
อ่าตอนนั้นปีอะไรอ่ะย้อนไปปีปีปีห้าสี่โอ้โหน้ำท่วมแล้วคดีที่เราต่อที่เราประกันไปเนี่ยสู้เนี่ยสิ้นสุดยังมีการตัดสินยัง
ห้าสี่ครับ ใช่ มีครับมี
ตัดสินตอนที่เราอยู่ข้างนอกเลยเป็นยังไงฮะสรุปแล้ว
ใช่ครับ แพ้ครับ
แพ้
ชั้นต้นสิบเจ็ดปีเก้าเดือน
โอ้
สิบห้าวัน
โหนี่นะฮะอันนี้ลดแล้วนะ
ใช่ครับ
ทำไงต่อ
ก็พอมาชั้นต้นอ้าวแพ้แพ้เสร็จผมก็เปลี่ยนเลยผมเปลี่ยนทนายเลย
อืม ก็ประกันสู้อีก
ใช่ประกันสู้เอง
ถูกไหมฮะยื่นประกันอีก
เปลี่ยนทนายใช่ไหมก็มาคุยเขาตรงๆว่าแบบนี้เหตุการณ์เป็นแบบนี้เรื่องอย่างนี้เขาก็เลย confirm หลุดงั้นก็หลุด
อืม
อ่าผมก็ยิงอัดไปใหญ่เลย
อืม
จะให้พวกเพื่อนๆหลุดด้วยหลังจากนั้นได้ไม่นานผมก็เกมคดีใหม่
ในระยะในเวลาที่เราสู้อุทธรณ์อยู่เนี่ยเราก็ออกมาเดินแรงเหมือนเดิม
ใช่ครับ
แล้วก็พลาดโดนจับคดีใหม่
ใช่พลาด ใช่ครับ
นั่นก็คือคดี
ยาครับ
จำหน่าย
ใช่จำหน่ายครอบครองครอบครองครอบครอง
โอ้โหเนี่ยนะ ครอบครอง
ครับครอบครองเพื่อจำหน่ายใช่
โดนครอบครองเพื่อจำหน่ายถูกไหม
เพราะผมไม่ได้โดนแบงค์
อ่ะทีนี้ก็เข้าไปแต่ก็อยู่ในระยะที่สู้ในชั้นอุทธรณ์
ใช่ ใช่
ของคดีที่เราต่อคดีข้างในเอาละทีนี้บวกกับคดีก็แพ้ไปด้วยใจคอ
ครับ ใช่ ใจคอตอนนั้นก็ยาวๆแล้วกู
อืม
บอกตัวเองนะ
ครับ
ยาวๆแล้วเพราะผมมั่นใจไงก็ต้องยก
รอบรอบสองนี่คือปี
ห้าหกครับ
ปีห้าหก
ครับแต่ในส่วนลึกอย่างที่ผมบอกคุณโคกไปผมคิดว่ายังไงคดีฆ่าผมต้องยกเพราะผมอัดไปเยอะก็เลยทำใจไว้ติดแค่คดีใหม่
อ่ะ ในการเป็นอยู่ที่เราเข้าไปใหม่นี่เป็นไงคนที่เราฝากฝังไว้หนุ่มปากดำเอ่ยก๊อตเอ่ยยังอยู่ไหม
ก็อยู่ครับอยู่สเปะสปะหน่อยนึงไม่ไม่ไม่หนาแน่นไม่ไม่อยู่เป็นกลุ่มเดียวเหมือนที่เคยอยู่แต่ก็ยังเป็นบ้านหลังนี้อยู่ยกยกให้ผมกลับมาดูแลเหมือนเดิม
ถูกไหม ครับแล้วทีนี้รอบนี้สิ่งที่เราเคยเป็นเคยมีในบทบาทที่เราเคยดูแลทั้งหมดทุกอย่างแล้วมีปัญหาไหมในรอบสอง
มีไม่มีครับแต่จะเบาบางลงเพราะว่ามันมีกฎระเบียบเข้ามาเยอะขึ้นบีบผู้ต้องขังแล้ว
อืม อ่าเริ่มมาตรการเริ่มเข้มงวดขึ้นถูกไหมฮะแล้วสุดท้ายก็อยู่จนวันที่เรียกออกไปตัดสิน
ใช่ ใช่ใช่ ใช่
ชั้นอุทธรณ์ถูกไหมฮะก็ออกไปทั้งหมดสิบแปดคน
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมเป็นไงฮะผลตัดสิน
ของผมยกเหลือเหลือคนที่ไม่ยกก็คือก๊อตก๊อตลิงลมไม่ยก
แล้วฤทธิ์
ลิศลิศรับอยู่แล้วแล้วก็เพื่อนอีกคนรับอยู่แล้ว
แต่ก๊อตทำไมไม่ยก
ผมไม่แน่ใจช็อตนี้เพราะมันมีอยู่ช็อตนึงเพราะก๊อตเข้าไปแทงเพราะก๊อตโดน
อ่ะอืม
โดนพยานฝั่งเขาทิมเยอะด้วย
อืม
ก๊อตเลยไม่ยก
นะฮะก็คือสุดท้ายแล้วก๊อตติด
ใช่
ตัดสินมา
เจ็ดปีเก้าเดือน
สิบเจ็ดปีเก้าเดือนนอกนั้นคนอื่นยก
ยกหมด
แล้วคนชื่อฤทธิ์ละฮะเท่าไหร่
สิบห้าปีนะ
สิบห้าปี
ใช่
กับ
เจี๊ยบ
เจี๊ยบสิบห้าปี
ใช่ ใช่
อืมนี่นะก๊อตโดนเยอะเพราะว่าเนื่องจากสู้ก็สู้แพ้ไปก็ต้องโดนเยอะหน่อยเอาล่ะทีนี้หลุดเป็นไงในวันที่ตัดสินยกฟ้อง
ใช่ ยกฟ้องก็
แล้วอุทธรณ์
ผมคิดอยู่แล้วไงเพราะเขาฟันธงมาแล้วยังไงผมก็หลุดผมไม่ได้คิดเลยเรื่องนี้
อือฮึ ครับ อืม
เพราะยังไงผมก็คิดว่าผมก็ยกคิดแค่คดีใหม่คิดโดนใหม่แค่นั้นเอง
อืมอ่าเลยนะอ่าทีนี้หลังจากนั้นก็คือหลุดแล้วยกภูเขาออกไปแล้วลูกใหญ่ๆเลย
ใช่ อ่าครับเปาะหนึ่งละเปาะหนึ่งละ
อืมอ่าทีนี้ก็เข้ามาต้องใช้ชีวิตกับคดีใหม่ของเรา
อ่าครับ
แล้วออกไปตัดสินคดีใหม่ตัดมาเท่าไหร่ฮะ
เก้าปีสี่ครับ
เนื่องจากใบแดง
ก็บวกแดงด้วยอะไรด้วยแล้วตอนนั้นผมสู้ด้วย
อ๋อ
สู้แพ้เพราะตอนนั้นน่ะผมบอกคุณโค้กเลยคือผมก็จะยื้อประกันสู้ไว้ก่อนประกันเพราะตอนนั้นก็เริ่มมีกำลังทรัพย์แล้วยื่นประกันอย่างเดียวเลยยื่นจนไม่รู้จะยื่นยังไงแล้วคราวนี้จนมาถึงโค้งสุดท้ายไงผมจะรับก็รับไม่ทันแล้วครับ
หักลบแล้วเนื้อเนื้อคือเก้าปีสี่โอ้โหก็ต้องเข้าไว้แล้ว
ครับ ใช่ ใช่
ชดใช้ในสิ่งที่เราทำ
ใช่ ใช่
ทีนี้มีปัญหาอะไรไหมหลังจากที่ตัดสินมาแล้วในคดีนี้รอบนี้
มีครับมีโจทย์ผมว่ามา
เรื่องที่ผมเคยอยู่เรือนจำเนี่ยไม่เคยมีเรื่องผมเลย
ใช่
แต่ครั้งนี้เป็นเรื่องของเราเองแล้ว
ใช่เรื่องผมเองผมไม่เคยบอกใครเลยนะไม่อยากให้เพื่อนไม่อยากให้น้องมาลงต่ำเพราะผมมันก็จะมีเพื่อนที่รู้ใจผมและรู้แล้วว่าไอ้นี่เคยทำไม่ดีกับผมจนเหตุการณ์วันนั้นพอผมรู้เข้ามามันเป็นจังหวะวันหยุดพอดีไปเลยไปหาที่ห้องสอบประวัติเลยเสร็จปุ๊บผมก็ไม่ฟังเสียงแล้วเปเข้าไปเลยปั้งเข้าหน้าเลยผมเตะเตะเลยครับเตะช้อนหน้าเลยช้อนหน้าแกงว่าตามภาษาเรานะเขาก็เห็นผมปุ๊บเขาลุกลุกเสร็จผมผมก็ใส่เลยชุดนึงอ่ะ
เตะเข้าหน้าเลย อืม ครับ ครับ
อ่าชุดนึงเสร็จปุ๊บพวกบรรดาเพื่อนหรือน้องๆเขาก็เห็นเป็นผมผมก็ชี้หน้ามึงไม่เกี่ยวอย่ายุ่งไอสัตว์นั่งสัตว์นั่งมึงทำไมไม่ยุ่งเหรอ
อืม อืม
ไม่ยุ่งเหรอผมก็นั่งนั่งนั่งกันหมดผมก็ใส่กับเขา
อืม ครับ
เขาก็ปัดแกว่งหลบผมนะ
อ่าฮะ
ไม่ฟังพี่ก่อนนู้นอย่างนี้อย่างนั้นผมไม่ฟังผมก็ใส่อย่างเดียวเลยจนเขามาระงับเหตุนายรู้เพชรดำรู้ผู้ใช้งานรู้
อืม ครับ
กูเข้ามาเลยแล้ววันนั้นทางคุกฝ่ายผมสั่งเลยหยุดทุกคนนั่งมอบแต่ตอนนั้นทุกคนหมอบหมดเลยนะแต่ผมก็ยังตีบุยบุยอยู่แกล้งเหมือนมีอะไรกันว่างงเหมือนเด็กเออมีอะไรกันวะ
อืม เหมือนเด็กเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เออ พักเดียวเพชรดำล่าเลยผู้ใช้งานนะ
ครับ
ดำล่าเป็นฝูงเลยอ่าตามหาผมใหญ่เลยอ่าเสร็จปุ๊บประกาศหมายใหญ่เลยปฐมพงษ์อยู่ยืนปฐมพงษ์อยู่ยืนให้รีบมาที่ฝ่ายควบคุมเวลานี้นะครับแต่ตอนนั้นผมยังไม่ไปนะเหมือนแกล้ง
<chuckles> อืม อืม
ปล่อยมันหากันไปสักพักประกาศอีกแล้วแล้ววันนั้นจังหวะลูกพี่เข้าเวรพอดีอยู่ฝ่ายควบคุมพอดีตอนที่ว่าเพชรดำกำลังจะเข้าแดนห้าแล้วยังไงก็ไม่รอดอยู่แล้ว
อืม
ก็เดินชนเขาเลยเขาเห็นผมคุณโค้กเชื่อไหมไป ไปคุยกัน
แล้วสุดท้ายคือวันนั้นก็หาลูก
ไม่รอดครับก็โดนเนี่ยโดนทำโทษขังซอย
โดนทำโทษ แต่ก็คือว่าโดนโดนตีไหม
ไม่โดนนะไม่โดน
อืม
ก็ขังซอยใส่ตัวไปตามปกติตามสเต็ปเขาแหละ
อ่ะทีนี้หลังจากนั้นก็ขึ้นไปขัง
ใช่
อ่ะหลังจากนั้นครบกำหนดก็ลงมาขังได้กี่เดือน
ก็ลงมาปกติเกือบปีเหมือนกัน
โอ้โห
แต่ตอนนั้นน่ะมีซอยแดนห้านะแดนควบคุมพิเศษที่คุณปุ้มไปอยู่มา
ครับ อ่าก็คือทำมาทำมาแล้ว
ใช่ทำมารองรับใช่ทำมารองรับพวกเกย์ที่ย้ายมาก็ได้ลงมาแต่ก่อนลงจำแนกเหมือนกันด้วยความที่เขากลัวผมเขาก็ชนผบเลยกลัวผมจะส่งลูกน้องไปทำร้ายมั่งกลัวอิทธิพลผมก็เรียกไปที่ห้องจำแนกแหละมึงจบยังไงบอลผมจบแล้วผมไม่มีอะไรเขาแหละจะจบหรือเปล่า
อ่ารอบนี้มีแล้ว อืม อืม
แล้วเขามาบอกนายเพราะอะไรเพื่ออะไรผมจบแล้วก็จบเลยผมไม่คิดคาใจแล้วอ่าจบนะเขาก็ถามทางคู่เลยผมอย่าให้มีอะไรนะ
ครับ ครับ
ถ้ามีอะไรกูย้ายทั้งคู่ผมก็รับปากว่าครับจำแนกแล้วก็ลงลงไป
อืม
มาหลังๆก็จะช่วยกิจกรรมงานทางเรือนจำเยอะขึ้นเล่นดนตรีเล่นกีฬา
อืม
แดนหญิงแดนชายข้ามมานู่นนี่นั่น
อืม
ก็จะมีคุณเบลล่านางฟ้าบ้านใหญ่เข้ามา
อ๋อ
นักร้องแดนเซอร์นู่นนี่นั่นอ่า
เหรออ๋อเบลล่านี่คืออยู่อยู่ข้างในนี่เป็น
โห
นักร้อง
แจ่มเลยใช
แดนเซอร์ด้วยโอ้โห
่ ไม่ต้องสืบคุณโค้กจะบอกให้เขาก็เหมือนดาวอ่ะคุณโค้กว่าเออ
ดาวไหมเพราะว่าอยู่ข้างนอกนี่ความสวยความอะไรที่เขาเขาดูดีนะ
นะ
ดาวเลยเหรอ
ใช่แต่กับผมก็ไม่อยากเจอบ่อยแล้วเอ็ดลังนึงสองลังอยู่อย่างนั้นแหละนมลังนึงอีกอะ
ถึงว่าทำไมเป็นที่มาของป๋าบอลใช่ไหม
เพราะว่าก็อย่างที่
สายเปย์
อันไหนช่วยได้ช่วยอันไหนให้ได้ให้
อืม เห็นก่อนมาเห็นเอ่อปุ้มเจนเซ่นเขาบอกว่าฉายาป๋านี่คืออะไรนะขาขังหญิงเขาก็จะเขียนจดหมายมาใช่ไหมจดหมายน้อยถูกไหมหาป๋าบอลคนเดียวเลยจะเขียนมาเนื้อหาว่าไงฮะ
ครับใช่จดหมายน้อยจดหมายน้อยใช่ใช่ ใช่ ก็คิดถึงจังกาแฟหมดแล้ว
อืม
ประมาณนั้น
คิดถึงแทบแย่กาแฟสิบถุงโอ้โห ป๋าบอลไม่เคยขาดเลย
ครับ
จัดให้โอ้โห
ใช่ เพราะช่วงนั้นก็ผมก็พอมีในทุกๆกิจกรรมเนี่ยแดนชายเนี่ยเออตาเป็นมันหมดและยิ่งช่วงชกมวยนะคุณโค้กผมจะบอกให้อ่าคุณเบลล่านี่ก็จะมีทีมของเขา
เอาแล้วไง อืม
ตัวจี๊ดของเขาเลย
มวยก็ชกข้างบนไป
ใช่ตัวจี๊ดของเขาเลยนะ
อืม อืม
ช่วงเวลาพักยกมันก็จะมีขั้นเวลาชูป้าย
อืม อ่ะฮะ
ยกที่หนึ่งนู่นนี่นั่น
ก็ขังหญิงก็จะชูป้ายเดินเหมือนข้างนอกเลย
ใช่เดินแล้วแต่งตัวแบบเซ็กซี่เซ็กซี่อะคุณโค้กคิดว่าข้างในอะ
อืมเหมือนมีหูกระต่ายแล้วก็อะไรอย่างงี้ถูกแบบนั้นเลยเหรอเฮ้ย
เออ เออแต่ก็ไม่ได้ว่าโป๊ขนาดนั้น
ครับก็คือได้เสียวอ่ะ
ได้เสียว
อืมนะไง
แล้ว
พักยกนี่รอคือไม่ไม่คือไม่ดูมวยกันเลยใช่ไหม
แล้วใช่ ใช่
คือรอพักยกอย่างเดียว
ใช่
แล้วมวยจะมาต่อยทำขี้เกลืออะไร
แล้วคราวเนี้ยช่วงระหว่างพักอ่ะก็จะมี sound เพลงมาเพลงเพลงแบบมันๆ
อืม
ตืดตืดเต๊ดคุณเบลล่าเนี่ยก็จะมีทีมของเขาขึ้นไปเต้นโชว์เต้นพักยกแล้วเชื่อไหมเบลล่านี่เขากล้าถึงเนื้อถึงตัวเลยนะ
อืม อ่ะฮะ ยังไง
นักชกนี่แบบ
เฮ้ย
อย่างนี้เลยอ่ะ
ไม่สมมติที่นักมวยชอบไปถึงปุ๊บ
อ่าขอเชิญเบลล่าครับ
เออ
ไปไปถึงปุ๊บอันนี้แดน
อ่ะอ่ะ
เออน่ะ
ห้า
โอ๊ย
อันนี้แดนห้า
เออน่ะ
โอ๊ย
ก็จะมีชุดอีกชุดนึงก็คือ
เนี่ย ชุด
อ่าใช่
ถือป้ายใช่ไหม
เบลล่า
ใช่ก็มีพวกน้องๆอะไรเงี้ยมีพวกโซเฟียาอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเป็นแก๊งนางฟ้าบ้านใหญ่อะก็คือแบบว่าหน้าตาดีๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็จับน้องมาปั้นเพราะว่าทุกๆครั้งอะพี่โค้กที่เราไปแดนชายอะน้องจะได้ของได้ขนมได้อะไรกลับมาเป็น
ครับ ครับ
อ่า
หมื่นเลยนะพี่โค้ก
เป็นหมื่น
เป็นหมื่นตอนแรกเบลก็ไปคนเดียวก่อนพอครั้งที่สองกลับบอกน้องเฮ้ยเฮียแม่งรายได้ดีว่ะเฮ้ยมึงไปกับกูเลยนะรอบสองก็ขนเด็กไปเต็มเลยไปเป็นสิบสิบคนคือมันน้อยครั้งมากพี่โค้กที่จะได้ข้ามไปแดนห้าเป็นเรื่องที่ยากมาก
อ่าฮะ อืม อืม อ่าฮะเบลล่านี่ดาวเลยถูกไหมอ่ะแล้วคุณสมบัติที่ผู้หญิงที่สามารถ
ครับ ครับครับ
ค่ะ
ข้ามมาทำกิจกรรมขังชายได้นี่คือต้องมีคุณสมบัติคุณสมบัติแบบไหน
หุ่นดีหน้าตาดีกล้าแสดงออกแค่นั้นเองเออใช่โดยส่วนใหญ่แล้วเราก็จะดูน้องๆในแก๊งเราว่าแบบเฮ้ยคนนี้ไม่มีญาติเราก็อยากเอาเขาไปด้วยพี่พอเขาไปแล้วเขาจะได้ขนมได้ของกินได้อะไรกลับมาอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะคะ
อืม อืม ครับ อ่าถ้าคนหน้าตาไม่ดีแต่คือมีความสามารถเต้นเต้นได้
ก็เอาไปได้บางคนก็ร้องเพลงได้ไม่สวยแต่ร้องเพลงเก่งอย่างเงี้ยเราจะต้องจัดไปข้ามไปแดนชายเนี่ยอาทิตย์ละครั้งเราก็เหมือนแบบว่าตั้งแก๊งตั้งกวนเป็นแก๊งมันเลยเป็นที่มาของแก๊งนางฟ้าบ้านใหญ่ไงพี่โค้ก
อ่า อ่าฮะ นี่นะฮะแก๊งนางฟ้าบ้านใหญ่ก็คือว่ามีที่มาที่ไปนะ
ใช่ค่ะ เราไปมอบความสุขให้ขังชายอะไรเงี้ยทุกครั้งที่พวกหนูไปอะน้ำในบล็อกทุกทุกบล็อกจะแห้งอยู่แล้วแล้วแล้วช่วงที่แบบว่าตอนแรกอะพี่โค้กเชื่อไหมที่หนูไปถือป้ายคนดูเต็มเลยนะแล้วสักพักหนึ่งห้านาทีเฮ้ยเฮียทำไมตรงนี้มันหายไปเป็นหย่อมหย่อมหายไปเป็นหย่อมหย่อมวะอะไรเงี้ย
อืม อืม อืมเขา
มันไปอยู่ในบล็อกกันหมดเลย
อ๋อนึกว่าไปกินข้าว
ไม่ใช่
ตำพริก
ตามพริก
<laughs> ขี้อยู่
ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้
เออ
นั่นแหละอย่างเบลกับบอลเนี่ยรู้จักกันไหมแต่สมัยเรียนแล้วแล้วพอเราอะเข้าไปอะเขาก็ดูแลคือพี่พี่โคเข้าไปไหมหนูเข้าไปหนูก็ไม่มีเงินพอหนูไม่ได้มีเงินญาติก็ไม่ได้มาเยี่ยมบ่อยอะไรเงี้ยแค่นมกล่องเดียวมันก็มีความหมายสำหรับเราในนะตอนนั้นแล้วแล้วป่าเขาจะส่งเรามาให้เราทุกอาทิตย์เพื่อที่ว่าเราได้กินได้ใช้ได้ขาย
อืม ครับ อ่าฮะ ครับ อืม
เพราะว่าการอยู่ในนั้นพี่โคก็รู้อยู่มันมีเงินมันมันต้อง
สำคัญ
มันสำคัญนะพี่
ใช่ใช่มันมันมัน
นั่นแหละค่ะไปแล้วนะคะ
ต้องบอกว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคือป๋าบอลเนี่ยเป็นตัวตั้งตัวตี
ก็จะมีแรงสนับสนุนจากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ยรักกันชอบกันก็เอามา
ครับ แล้วแล้วแล้วมีไหมแบบป๋าบอลแบบเขาชอบเราเราชอบเขาแล้วแล้วเผลออะไรเงี้ยแวบอะไรเงี้ย
ก็มีนะ
มีไหม
เออก็แอบส่งของให้กันอะไรให้กัน
ไม่อย่างนั้นดิเอาแบบแวบเข้าใต้เวทีอะไรเงี้ยมีไหม
ยังไง อุ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เลยฮะ
ไม่ได้ไม่ได้
คือต้องบอกว่ามันเป็นไปได้ยากนะเข้ามาร่วมกิจกรรมแบบเนี้ยที่ใกล้ชิดแบบเนี้ยควบคุมลำลำบากเจ้าหน้าที่บางคนเขาไม่กล้าไปเสี่ยงในการที่ที่เอามาถูกไหมฮะ
ครับใช่ ใช่ ใช่
ถ้ามีปัญหาอะไรมาเนี่ยคือเขาถึงขนาดว่าเรื่องเกี่ยวกับการงานเขาด้วยได้ใช่ไหมแต่ถ้าแบบว่าเรื่องเอากระเทยเข้ามาเอยอะไรกันที่แบบลาดยงลาดยาวเขามีกันนะโอเคนะคือเชื่อ
ใช่โดนตำหนิอีกอะไรอีก ได้
เป็นเรื่องที่กิจกรรมที่แบบบอลสามารถทำได้
ใช่ครับ
อ่ะทีนี้หลังจากนั้นชีวิตดำเนินไปไงต่อฮะ
ใช่ไม่มีอะไรแล้วครับก็คือนิ่งเลย
อืม อืม
ยาวๆเลยแล้วก็ช่วยเหลืองานเจ้าที่อย่างเดียวเลย
ครับ
เพราะว่ามันก็เหมือนคล้ายลดลดละเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยไป
อืม
กฎระเบียบมันก็มากขึ้นโทษก็เยอะขึ้น
อืม อืมแล้วเบียวมันเกี่ยวกับการเอ่อในการควบคุมดูแลเนี่ยป๋าบอลไม่เคยเอาเปรียบ
ใช่ครับ
ไม่เคยที่จะไปรังแกไม่เคยที่ไปซาเวียใครด้วยเอาความดีเข้าแลก
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
คนทั้งแดนก็เลยให้ความเคารพนับถือก็เลยไม่ได้มีปัญหาอะไร
ครับ ใช่
จริงไหมมีอะไรก็เรียกมาคุย
ใช่ครับ ใช่
เอาล่ะทีนี้ก็อยู่ไปทั้งหมดรอบนี้กี่ปีอะ
แปดปีครับ
แปดปีได้อภัยลูกสุดท้ายลูกเดียว
ครับ ครับลูกหกสามปลายปี
อืม อ่าทีนี้ก็ปล่อยมาปีหกสาม
ปลายปีครับ
อืมหรือว่าเป็นรอบสุดท้ายไหม
ตอนนั้นก็บอกกับตัวเองนะ
อืม
ว่ารอบสุดท้ายแล้วไม่เอาแล้วอะไรเงี้ย
อืม
แล้วสุดท้ายก็เกิดเหตุการณ์ผมเข้าไปพัวพัน
ทำไมฮะมันร้อนวิชาหรือหรือเครือข่ายยังอยู่เครือข่ายเครือเครือข่ายเก่าแล้วยังอยู่
ไม่ได้รอไม่ ประมาณนั้นประมาณนั้นทำธุรกิจผิดทางอะไรเงี้ยเงินขาดมือ
ไปทำธุรกิจอย่างหนึ่ง
ใช่
ซึ่งเป็นเป็นไม่ใช่สายดำนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
แต่คือเหมือนไปเจ๊งอ่ะ
ใช่ครับ
ผิดพลาด
ใช่ใช่
แล้วเงินขัดสน
ใช่เงินขาดมือแต่ก็คือเข้าไปพัวพัน
อีกแล้วก็คือกลับมาวงจรเดิมๆ
อ่า ใช่เข้าไปพัวพัน
ก็คือสายดำเหมือนเดิม
ใช่เข้าไปพัวพัน
จำหน่ายได้ระยะเวลาเท่าไหร่ถึงพลาดพลั้งอีก
ห้าเดือน
โดนจับในคดี
จำหน่าย
ก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
หกสี่
หกสิบสี่
ใช่
อีกแล้วก็เข้าไปที่เรือนจำกลาง
เดิมครับกำแพงเพชรครับ
กำแพงเพชร
ครับ
เป็นไงฮะเข้าไปอยู่เจ้าหน้าที่มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ยุ่ง
อ่าฮะ
ผมแค่เข้าไปมีส่วนร่วมเฉยๆพัวพันเฉยๆอะไรก็ไม่มีที่ผมแต่ตำรวจก็จับผมมาผมก็สู้คดีเหมือนเดิม
อืม สู้เหมือนเดิมอีกมีปัญหาไหมรอบนี้
สู้ ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีก็อยู่จนถึงวันสู้สู้ถึงวันขึ้นศาล
ครับ
ศาลตัดสินมาเป็นไงฮะในการสู้ครั้งนี้
ยกฟ้องครับ
ทำไมฮะลูกคดีเป็นไงถึงยกฟ้อง
ก็ผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรด้วยครับมีคลิปเสียงเข้าไปพัวพันเฉย
รอบนี้ไปอยู่กี่เดือนนะ
สิบเดือนครับ
สิบเดือนโชคดีของป๋าบอลมากเลยนะ
ครับ <laughs>
ถ้าแพ้นี่ไม่รู้เท่าไหร่นะเลขสองตัวหลักสองหลักแน่นอนสุดท้ายแล้วยกฟ้องออกมาได้รับอิสรภาพครั้งนั้นออกมารอบนี้จนถึงวันนี้
โอ้โห ครับ ครับ ใช่ครับ
ก็ไม่ได้เข้าอีกแล้ว
ไม่ได้เข้าครับ
สรุปแล้วติดเนื้อเนื้อเนี่ยทั้งหมดเนี่ยสามรอบเนี่ยเท่าไหร่ทั้งหมดสิบสี่ปี
ครับ
สิ่งที่สูญเสียไปเนี่ยกับการที่เราไปอยู่ข้างในสิบสี่ปีเนี่ยสูญเสียอะไรไปบ้าง
อิสรภาพอย่างหนึ่งแหละโอกาสดีๆ
คุณพ่อคุณแม่ก็คือยังอยู่กับเรา
ยังอยู่ครับยังอยู่ยังอยู่
ออกมาก็คือว่าได้เจอเขา
ยังอยู่ครับยังอยู่ครับยังอยู่
นะฮะเป็นคนกลัวผีไหม
ผมก็มีบ้างนะแวบๆแต่ผมจะประเภทแบบใช่หรือวะถ้าอะไรแวบๆนี่ผมจะเผชิญหน้าเลยนะ
อืม คือเดิมทีแล้วเราเป็นคนกลัวไหม
ลึกๆแล้วผมก็ไม่ได้ว่าจะกลัวขนาดนั้นนะ
อืม เนี่ยผมก็จะถามว่าเคยเจอไหมในระยะเวลาที่สิบสี่ปีนะที่ผมที่เราไปเดินอยู่ข้างในสิ่งลี้ลับ
เคยมีแวบๆครับเพราะตอนนั้นมีเพื่อนผมเข้าไปมันคงเครียดอ่ะ
ครับ
ผมแขวน
แขวนคอ
ใช่แล้ววันนั้นมันเหมือนจะมาลาผมได้ไงสักอย่างไงไม่รู้ผมก็ลุกเข้ามาฉี่ขึ้นไปฉี่ที่บล็อก
อ่ะฮะ
จำไม่ได้เอาตีอะไรเออผมก็ จำไม่ได้เอาตีอะไรเออผมก็ มันมองเห็นนะนะ
ครับ
กรงนะมันมองเห็นออกไปข้างนอกอ่ะ
อืม
เออผมก็เห็นยืนมองอะไรแต่ใจนั่นก็ใช่หรือวะเนี่ยอย่างที่ผมบอกพอผมเห็นแวบใช่หรือวะเออไม่มีละ
อืม
เนี่ยผมจะเห็นแค่นั้นผมเห็นแวบแรกไงก็ต้องเป็นมันแต่ในใจลึกๆก็คงเออมึงคงจะมาลาผม
สิ่งที่เราเห็นวันนั้นน่ะคือหลังจากที่เขาแขวนคอตายไปแล้วถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับแต่ในนั้นมันมีอะไรลี้ลับเยอะนะผมจะบอกให้คุณโค้กต้องถามก๊อตก๊อตนี่ประสบการณ์เยอะ
อื
นี่
ม
เรื่องลี้ลับอะ
ครับ
เรื่องเล่าเขาเยอะ
คนคนนี้
นี่คุณโค้กต้องเจอเขาให้ได้นี่
บอกได้ข่าวว่าซีปุ้มเจนเซ่นด้วย
อ่าซีครับซีซีเพราะเจอกันอยู่เนาะเจอกันอยู่เจอกันอยู่
อืม ป๋าบอลเจอปุ้มเจนเซ่นรอบไหน
ก็เนี่ยรอบรอบที่ผมอยู่แปดปีนี่แหละ
อ๋อรอบที่สองเนี่ยนะ
ใช่ครับปีห้าเก้าเนาะปีห้าเก้า
อืม มีมีวีรกรรมอะไรที่เผาหน่อยไหมของปุ้มเจนเซ่นมีไหม
ใช่วันนั้นผมก็ไปตามได้เวลากินข้าวแล้วอ่าแต่กูปุ้มหายไปไหนก็ไม่รู้ไปเจออีกทีไปบล็อก
อืม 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 อืม
เอออีกทีไม่ได้อยู่คนเดียว
อืม
เฮ้ยสักพักเอ้านี่อะไรนะปึ๊บปึ๊บอะไรอยู่โอ้โหจะจะเรียกกลัวเพื่อนอาอีก
อืม
เราก็เลยแบบ ซักผ้าบ้าอะไรคนเดียว
เออ
เห็นสองคนเออ
เออ อยู่ในบล็อก
งงเออใช่
คนบ้าอะไรขี้สองคน
เออนั่นก็ร้องอยู่แล้วอื้ออะอื้ออะอื้ออะ
อืม <laughs> อีนั่นร้องนะไม่ใช่ปุ้มร้องนะเอาดี
ผมแค่ ตอนแรกผมก็งงผมเดินเข้าไปบล็อกผมก็คือจะไปตามเพื่อนกินข้าวผมไม่คิดว่าจะเป็นเพื่อนผม
อืม
โอ้โห
ไม่มีกั้นไม่มีอะไรเลยเหรอโอ้ย
ไม่มีครับ ไม่ได้บล็อกแหละ
ด้นสดเลยเหรอโอ้โหปุ้มเจนเซ่นเรียบร้อย
จบเออ
<laughs> อ่ะนะครับและนี่ก็คือเอ่อเรื่องเล่านะผมป๋าบอล
ครับ
นะครับ ก่อนจะจากกันไปก็อยากจะให้ป๋าบอลฝากข้อคิดถึงน้องๆที่ดูช่องเราอยู่นะหรือว่าที่ดูป๋าบอลอยู่ในอีพี
ฮะ ครับ
นี้นะ
ก็อยากจะฝากถึงวัยรุ่นนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทำอะไรก็คิดให้ดีๆครับ ตั้งสติ เดี๋ยวจะพลาดพลั้งเข้าไปแล้วก็จะ รู้สึกแย่มันขึ้นอยู่ที่เราจะเลือกแบบไหนทางที่เราไปเนี่ยจะไปถึงจุดหมายไหมมันก็ขึ้นอยู่กับเราและทางทุกทางอ่ะคุณสังเกตไหมมันจะมียูเทิร์นคุณจะยูเทิร์นกลับตัวไหมหรือคุณจะไปต่อผมเชื่อนะวัยรุ่นทุกวันเนี้ยรู้กันอยู่แล้วอันไหนดีอันไหนชั่วมันก็ขึ้นอยู่ว่าคุณจะทำแบบไหนกับบางอย่างมันมันมันเหมือนยุคแต่ละยุคไป
ครับ ครับ
ก็ขอให้ประนีประนอมอันไหนอภัยให้ก็ได้ก็อภัยถ้าเรารักกันจริงถ้าเราแคร์กันจริงถ้าเรารู้ว่าเราผิด
ครับ อืม
คำว่าขอโทษนี่ไม่เสียหายแล้วครับ
อืม
ผมเชื่อนะคำว่าให้อภัยนี่ผมผมเชื่อว่าเราให้กันได้อยู่แล้วและผมเชื่อว่าทุกวันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับคนโตๆในทุกๆพื้นที่
ครับ
จะแนะนำแบบไหนแค่นั้นเอง
อืม ตอนนี้ออกมาถึงปียังฮะ
ไม่ถึงครับ
ไม่ถึงนะตอนนี้มีแผนที่จะทำอะไรฮะตอนนี้ทำอะไรอยู่
ไม่ถึง ตอนตอน ตอนนี้ก็ทำธุรกิจร่วมหุ้นอยู่กับเพื่อนครับอยู่กับเบลล่าเนี่ยครับ
เนี่ยนะเหนียวแน่นนะสมัยเรียนกันมาเลยนะแล้วก็ไปไปจบออกฟอร์ดด้วยกันอีกถูกไหมแล้วเดี๋ยวเข้าไปด้วยกันอีก
ใช่ ใช่ อ่าใช่ใช่ทำธุรกิจ เฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่เอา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 
โอ้ไม่เอาแล้วนะอ๋อโทษทีโทษทีโทษทีครับโทษทีโอ้โหหัวเราะเสียงดังเลยนะไม่เอานะคือร่วมหุ้นในการทำธุรกิจเปิดร้านอาหาร
ไม่เอาแล้วไม่เอาไม่เอา ใช่ครับ ครับเปิดร้านอาหาร
ก็คือร้านยำเห็นเขาบอกว่าร้านนี้กินแล้ว
ยำทะเลแตก
โอ้โหใครใครใครที่เป็นโรคท้องพงท้องผูกนี่มาร้านนี้นี่รักษาหายเลยนะ
ใช่
ถูกไหมหยอกหยอกหยอกชิบหายแล้วกู
หยอกหยอก
เดี๋ยวกลับกำแพงเพชรไม่ได้ปุ่มก็ปูมามั่วไปหมดเลยโอ้โหบ้ากินแล้วอร่อยดิก็เปิดร้าน
<laughs> ครับ
หุ้นส่วนกัน
ครับใช่
นะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าเลิก
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่าง
เลิกครับ
ไม่แล้วถ้ามีปัญหาอะไรมาที่แบบว่าขัดสนอะไรก็จะไม่หันไปแล้ว
ใช่ครับ
โอ้โหนี่นะเป็นตัวอย่างที่ดีอีกหนึ่งคนนะต้องบอกว่าเป็นตัวแทนของภาคเหนือต้องบอกว่า
ครับ
เอฟ ซี ทุกคนที่ขอมาพี่โค้กจัดให้นะหัวเรือภาคเหนือบ้างพี่นี่นะแล้วก็จัดให้ตามที่ขอต้องขอขอบคุณป๋าบอลนะ
ครับ ครับ
ผมอยากฝากข้อคิดนิดนึงนะเรื่องเล่าของป๋าบอลเนี่ยต้องบอกก่อนว่าไม่อยากจะนำเสนอสักเท่าไหร่แต่มันนำเสนอในส่วนที่มันมีความเลวร้ายของคำว่าคุกก็ต้องบอกว่าคุณเกเรข้างนอกอ่ะคุณอาจจะรอดชีวิตลองคุณไปเกเรข้างใน
ใช่ครับ ใช่
คุณลองไปซาเวียข้างในคุณเป็นคนไม่ยอมใครแล้วชีวิตคุณจะเป็นยังไง
ใช่ ใช่
ก็เหมือน อี พี นี้ที่ป๋าบอลเคยเล่าไว้ตายนะครับเสียชีวิตนะครับฝากไว้คิดนะครับสำหรับ
ครับ
อี พี นี้นะครับผมก็ไม่มีมากฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแต่ที่สำคัญนะรักกันชอบกันก็อย่าลืมนะนี่เลยผลิตภัณฑ์
เออ เออ เออ
พี วาย นะ For Men ใช้สำหรับทารักแร้นะครับอันนี้เป็นของผู้ชายโดยตรงผมเนี่ยเป็นคนที่ขี้เหงื่อขี้ร้อนพอใช้ลูกกิ้งแล้วเนี่ยถ้าใส่เสื้อไปเนี่ยเสื้อขาวอย่างเงี้ย
อ่า
เหลืองเลยนะแต่ใช้อันนี้ไปใช่ไหมผมกล้าพูดได้เลยหนึ่งเนี่ยในสัปดาห์เนี่ยคือคือที่เห็นผลได้เร็วเลยคือกลิ่นตัวและที่เห็นผลต่อมาเลยรักรักแร้ขาวไม่มีสารเจือปนอะไรนะไม่มีอันตรายไม่มีอะไรต่อผิวหนังนะครับผมการันตีแล้วกันนะโปรโมชั่นตอนนี้นะครับหนึ่งหลอดหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่งฟรีทักมาได้ที่เพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับผมจะมีแอดมินหล่อๆสวยๆรอตอบอยู่นะฮะนี่เดี๋ยวให้ป๋าบอลลองไปใช้ดู
ฮ่า
สำหรับ อี พี นี้ผมสองคนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณครับ